กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะมาชมซ่องน้องอาเนยพี่น้อง <laughs> พี่น้องมื้อนี้ก็บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยน้ำหมอกยังตกอยู่เนาะ มาเบิ่งมาส้มนำกันพี่น้องมันแม่อาเนยสิพาปลาลุง ออกเมื่อหน้าเนาะมาเบิ่งเตาพออาเนยว่าติดแล้วบ่หรือยังเนาะ มาเบิ่งมาส้มนำกันปลาลุงเอ้ย อุ้ยแสงแดดสมงามแท้อัน แจ่มจ้าบรรยากาศปลาลุงเอ้ย บรรยากาศงามงามปะ ตะเวนกำลังโผล่ปะลุงเอ้ย ตอนนี้ห้ากะเจ็ดโมงเช้าเนาะ ท้องฟ้าสีครามปะลุง มาเบิ่งมาส้มน้ำกันปะลุงเอ้ยมาน้องอเนยสิพาปะลุงออกมานาเนาะแล้วก็ สิบอกข่าวดีปะลุงเนาะมื้อนี้เป็นวันที่สิบหกเนาะปะลุง เป็นเป็นวันเลขไทยออกเนาะหวยไทยว่าซะ แม่อเนยสิบอก ไปผมมักซื้อเลขซื้อหวยกับพัง แล้วก็ซื้อเด้อปะลุงเด้อซื้อเบิ่งเนาะ แม่อเนยก็สิซื้อคือกัน <coughs> ป้าเพนจอยปล่อยง่วงแต่เสาเลยพ่อ เตาพออเนยติดอยู่บ่ มีแต่พื้นใหญ่ๆมาว่านแม่อเนยหามป้าโถโพดโพ มีแต่โดนใหญ่ๆใหญ่ๆเลยย่อโอ้ยนอนเจ็บเบิดแอวนี่ ก็แมนอยู่แม่อเนยก็บ่ได้อยากย่อนักปานใดดอกตัวใดย่อได้ก็ย่อแต่ว่า พออเนยอยู่เตาเนาะพี่น้อง พออเนยอยู่เตาบัดอัน สิให้อันพออเนยแล่นออกแล่นเข้าก็คือสิเป็นไปยากแหน่จักหน่อย บางทีเพิ่นก็แล่นออกมาอยู่บางทีเฮาย่อบ่ได้ บ่โดนน้อยแล้วก็ แบบสิแล่นออกแล่นเข้าคือสิลำบากก็เลยย่อให้เพิ่นนำตัวใดย่อได้ตัวใดเฮาบ่ได้เฮาก็ให้เพิ่นมาย่อเองเนาะ ซอยกันไปนะปะลุงเอ้ย ผัวเมียต้องซอยกัน แต่ผู้หนึ่งเฮ็ดผู้หนึ่งบ่เฮ็ดก็ อย่าไปคนละที่ละทางก็ <laughs> คือว่าเอาละปะลุงเอ้ยสิบ่มีอันกำลังใจเฮ็ดเนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ใครแน่ เฮ็ดซอยกันไปแล้วก็เออ ก็เฮ็ดเจ้าก็เฮ็ดแบบ ซอยกันเมื่อยก็อดเอาก็แล้วเองเนาะเฮ็ดหยังก็ ต้องสองผัวเมียนี่แหละซอยกันแม่อเนยกับพ่ออเนยก็สิเป็นอันนี้ปะลุงเอ้ย อืมสิเป็นอันนี้แบบซอยกันเฮ็ดหยังก็ได้ ซอยกันไปเฮ็ดกันไปนี่แหละ เฮ็ดหยังก็สิบ่เมื่อยเนาะ แม่อันนี้ก็ย่าง ยังบ่ทันได้ฮอดหน้าดอกปะลุงยังหน่อยหนึ่ง โอ้ย ใบไม้กำลังเขียว ถึกน้ำหมอกเนาะจักหน่อย เดือนสามเดือนสี่นะคะใบไม้หล่นแล้วปะลุงไอ้บ้าน เออ เดือนสามเดือนสี่ใบไม้หล่นหรือป่งวะ เออใบไม้ป่ง แดดทั้งแห้งจังเลยกับใบไม้หล่นออกแล้วนี่ หล่นเมื่อละแกะแสะกันแล้วบ้าน อืม ป้าพี่น้องเตาพอเนยติดขากติดแหน่เนาะคนกลุ่มๆ เออกับประคนนั่นนะหันแล้วมานะ <coughs> อันนี้มันมันพอเนยถอยหันแล้วบอกคือเสียงไทยดัง ป้าพี่น้อง อันนี้คือว่าเตาติดเนาะ ควรแห้งปานนี้ มื้อนี้กับบ่เบิดควรดอกมื้ออื่นมื้ออื่นก็ยังบ่เบิดยามมื้อฮื้อผลพื้นมีแต่พื้นใหญ่ๆ พื้นมีแต่รุ่นนี้แหละพี่น้องรุ่นเนาะนอนกองอยู่ พื้นใหญ่ก็สิเบิดสะแน่เนาะเพื่อสิไหมเบิด อืม เตาพอเอาเนยติดแล้วเพิ่นมาจุเมื่อคืน ท่านไหนลงก็ติดไว้เตาน่ะ อย่าว่า ส่วนพอเอาเนยลงตลอดมื้อนี้ก็สิพาเอาใหม่อีก <coughs> พอได้มาลงนะไหวเนาะคือเฮาว่าเอาแหละ ยามแล้งมันสิลงง่ายมันสะดวกสบายหนทางมันบ่เปื้อน ยามฝนบ่จักน้ำฝนบ่จักพี่สังดังไผก็ยากพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังว่าโอ้ยติดเลย น้องเนยก็ดีใจเนาะ มีคนซื้อก็ขายทาน <laughs> บ่ได้อยากซื้อดอก เอฟ ซี ว่าแม่เนยทานตัวเองเฮ็ดจังสิซื้อทานบ่ว่าซั่น แม่เนยเว้าผิดแม่เนยบ่ได้ซื้อแม่เนยมีแต่สิขายหั่นแหละเนาะ ว่าไปแต่หัว ว่าลบหน้าลบหลังก็สมชื่อว่าลูกมันใหญ่จื้นหั่นแหละพี่น้อง ลูกมันใหญ่จื้นก็สิว่าลงหน้าลงหลังกันนั่นแหละ <laughs> สิว่าจังได๋ซั่นนะ อื้อควรแห้งกลุ่มๆ เตาเพิ่นนี่เริ่มใหม่มันบ่ได้แดงไปเลยเนาะ ควรนี่ไปขนาดเลยพี่น้อง ถ้าเพิ่งพยาจอยเห็นยังเนาะ ให้จ่อยให้ยังนะอาบน้ำให้ไก่ เอ้ย โอ้เตาเพื่อกระตังหาอาบน้ำให้ไก่ เอ้าอีปุ้ยปุ้ยเอามาน้ำบอดนะ อืมปุ้ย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  มานอนไก่เตาแต่ผู้ ตัวได้ใหม่บ่เบิดพญาจอมาพันพี่น้อง ทำสิพันพอ
มาถ่ายเอาไก่กันบ่
ถ่ายเอาไก่แล้วพญาจอยอาบน้ำ พี่น้องมาพังข่าวดีนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันเมื่อคืนนี้ แม่น้องอาเนยพันเนาะพันว่า อัน เออว่าไปสีขาวนี่แหละเนาะพัน พันเป็นตัวเลขพี่น้องเอ้ย ว่าหกหกสามหาพี่น้อง ซื้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหกสามหาสามโตนะเนาะ สองโตนะสามหาสามหกนั่นแหละ สามหาสามหกหกสามหาเนาะ มาลุงลองซื้อเบิ่งแม่อันเนยก็สิซื้อคือกันเนาะถือว่า ถือว่าโศกมานถือว่าดวงดีเนาะถือว่า ถือว่าพันแม่นว่าซั่นๆพี่น้อง ก็ลองซื้อเบิ่ง แต่ว่าเมื่อในเป็นเลขเป็นเลขไทยเนาะ จังได้เฮาก็สิซื้ออยู่แล้ว แม่นน้อยหลายก็ลองซื้อเบิ่งพี่น้องเอ้ย แม่อเนยเองก็สิซื้อคือกันมื้อนี้เลขไทยวันที่สิบหกแม่อเนยก็สิซื้อ <laughs> แม่อเนยก็มักซื้อเลขคือกันได้ ถ้าเป็นเลขไทยนี่โอ้อยู่แต่อยู่ทำงานอยู่กรุงเทพเนาะ ซื้อนี่บ้าโธ่ ซื้อคู่งวด ซื้อคู่งวดเนาะ แต่ก็เคยถืออยู่อยู่กรุงเทพนะ มาบ้านท่านนี่ก็ถือคือกัน แต่เพิ่งเฮงถือเทื่อหนึ่งกับบลายเฮาซื้อกัน คู่ละหาบาท เฮาบ่ได้ซื้อลายอยู่ทะอยู่ลาวเฮานี่เนาะ <laughs> ก็ถือหน่อยๆปะลุงเอ้ย อย่าลืมซื้อเด้อปะลุงเด้ออย่าลืม มื้อนี้นะวันที่สิบหกถ้าบ่ซื้อนี่สิเสียดายนะถ้าออกเนี่ยปะลุงเอ้ย หกสามหา กับสามหาสามหก ลองซื้อเบิ่ง ต้องถือแน่นอน ปะลุงทุกๆท่าน ที่เขามารับส้มซองน้องอเนยกับคอให้อยู่ดีไม่แห้งเนาะ ให้ถือหวยวันที่สิบหกเด้อให้ถือหวยวันที่สิบหกเด้อปะลุงทุกๆท่านเนาะที่เขามารับส้มซองน้องอเนยเนาะ ที่แม่น้องอเนยบอกกับคอให้คิดให้คิวเด้อปะลุงเด้อให้ปะลุงได้ถือเนาะ ที่เขามารับชมสองน้องนี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณละลาย ขอให้ถือหวยกันทุกคนเด้อมื้อนี้วันที่สิบหก ผักเบิ่งผักส้มปะลุงเอ้ยเป็นแรงมุกแรงใจให้แม่น้องอาเนยก็ดีใจแหล้วเนาะปะลุง อืมชีวิตแม่น้องอาเนยก็คือเห็นนั่นแหละปะลุงก็ได้ คือเห็นนั่นแหละชีวิตเฮาก็แต่ละเทื่อก็ได้ ปลูกบักแตงบักถั่วเห็ดทานเห็ดหยังแบบนี้แหละเอาเอาเอาทุกอย่างนะแบบ พอได้เลี้ยงชีวิตไปวันๆว่าซั่นซะเป็นเงินเป็นคำก็ได้ ถ้าบ่หาก็บ่ได้เนาะอยู่ซื่อๆก็มีเขาวกินก็บ่มีเงินก็คือเก่าแหล้วปะลุงเอ้ยคนเฮามันก็ ผู้เมื่อเนี่ยก็ต้องการใช้เงินนั่นแหละเนาะถ้าบ่มีเงินน่ะไปใช้ก็ยาก สิไปรับหนี้รับสินหมู่หมู่ก็บ่ให้ ถ้าบ่มีเงินน่ะยากเฮ็ดหยังยากทุกอย่างปะลุงเอ้ยอืม คลิปนี้ก็สมมาพอควรมาน้องอาเนยก็สิขออำลาพาจากปะลุงเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยหน่อยเด้อปะลุงเด้อสบายดี สบายดีปะลุง